จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดาเก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไว้แล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจกับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหมขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแก่เชราที่มองขออฟ้าเมื่อสุริยกำลังจะตกพื้นแล้วไม่มี สิ่งใดติดอยู่ในใจที่เคยหลงนึมทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความลังที่มันงดงามเพียงแค่นั้น